เดี๋ยววันนี้ช่อง YouTube ออสเกษตร channel และช่อง Facebook คนปลูกหอมแบ่งนะครับจะมาเผย นะครับรายได้ อาชีพอาชีพหนึ่งนะครับที่ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ มันคือเบื้องหลังนะครับความสำเร็จนะครับ ที่มาของต้นหอมนะครับไร่ละ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทนะครับ อาชีพนั้นก็คือนะครับอาชีพทำพันธุ์หอมแบ่งขายนะครับ ไม่มีใครบอกคุณมาก่อนนะครับว่าการทำอาชีพนี้นะครับมันมีรายได้มากแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ การทำหอมแบ่งนะครับจะต้องใช้เงินทุนที่มากพอสมควรนะครับและเราจะต้องมีพันธุ์หอมที่ดีนะครับมาปลูก สิ่งนี้จำเป็นมากนะครับกับการทำหอมแบ่งนะครับและนั่นก็เป็นจุดเกิดนะครับของอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับอาชีพทำพันธุ์หอมขายนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้พวกคุณฟังนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับควรจะฟังหูไว้หูนะครับเพราะแล้วแต่พื้นที่นะครับ สามารถทำผลผลิตได้ไม่เท่ากันแตกต่างกันนะครับรวมถึงนะครับช่วงสภาวะอากาศแตกต่างกันก็จะได้ผลผลิตที่แตกต่างกันนะครับ โดยปกตินะครับพันธุ์หอมพันธุ์โคราชนะครับเมื่อมันมีอายุนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันน้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่สวนนะครับชาวโคราชส่วนใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สามารถทำหอม เอ่อที่เป็นสำเร็จรูปแล้วนะครับต่อไร่สูงสุดได้มากถึง สามพันสามร้อย กิโลกรัมนะครับและบางคนยังสามารถทำได้มากถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับทีนี้เราไปมองเป็นหอมดินนะครับหอมดินก็คือนะครับหอมที่ เหมาสวนนะครับถอนขึ้นมาจากไร่โดยที่ยังไม่ได้ลอกนะครับ มีผู้คนนะครับสามารถทำได้มากถึง นะครับ สี่พัน กิโลกรัมถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมทีเดียวนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับมันคือสุดยอดของช่วงเวลาของ ปริมาณของ หอมพันธุ์โคราชในแต่ละล็อตแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่า เขาได้ราคาโลกิโลกรัมละนะครับหนึ่งร้อยบาทถ้าลอกแล้วนะครับไร่หนึ่งได้สามตันนะครับก็จะได้ สามแสน นะครับถ้าโลละร้อยนะ ถ้าโลละ เอ่อร้อยนะครับบางคนทำได้สามตันสามก็จะได้ต่อไร่นะครับซึ่งยังไม่หักค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่นะครับ สามแสนสามหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ และเรามาดูนะครับ รายรับรายจ่ายนะครับของอาชีพทำพันธุ์หอมแบ่งนะครับ เรื่องยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะครับมันก็จะลดลงนะครับ เมื่อหอมดินนะครับที่อยู่กับแปลงเนี่ยมัน จะได้น้ำหนักประมาณสี่ตันนะครับสี่ตันห้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอามานะครับไว้ทำพันธุ์นะครับน้ำหนักนะครับ เมื่อมัน แก่จัดนะครับอายุเก้าสิบวันน้ำหนักมันจะต้องลดลงแน่นอนนะครับมันก็จะเหลือประมาณ เอ่อเมื่อเราถอนแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณตันเจ็ดตันแปดนะครับจากปกตินะครับเป็นหอมดินนะครับสี่ตันห้า สี่ตันนะครับ เมื่อมันแห้งนะครับใบต่างๆมันแห้งเหี่ยวลงนะครับน้ำหนักก็จะลดลงเหลือประมาณตัน ห้าตันหกตันเจ็ดประมาณนี้นะครับ ยังยังไม่ได้ขายนะครับถ้าสมมุติเราขายช่วงที่ถอนขึ้นมาเลยเราก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ เกษตรกรนะครับผู้ทำพันธุ์หอมแบ่งนะครับเข้าใจดีว่า ผู้ที่จะปลูกหอมแบ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่มีโรงเรือนอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไม่มีโรงเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเกษตรกรผู้ที่ทำหอมแบ่งพันธุ์หอมแบ่งขายนะครับเขาก็จะผึ่งไว้อีกนะครับแน่นอนที่สุดนะครับน้ำหนักก็จะลดลงนะครับมากพอสมควร แต่มันก็จะมีข้อดีนะครับข้อดีตรงที่ว่าการขายพันธุ์หอมแบ่งนะครับที่แห้งนะครับพร้อมปลูกนะครับมันจะได้ราคาที่ดีกว่านะครับ ช่วงเดือนนะครับ มกราคมธันวาคมเนี่ย พันธุ์หอมจะเยอะมากนะครับจะมี หอมสดนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่หน้าสวนประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทนะครับสูงสุดเลยก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับแต่ พันธุ์หอมนะครับพันธุ์ดีแห้งนะครับอายุเก้าสิบวันขึ้นไปนะครับพร้อมปลูกนะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เราจะสรุปให้ฟังว่านะครับ จากปกตินะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ การทำพันธุ์หอมนะครับปกตินะครับถ้าเป็นหอมดินนะครับสี่ตันเอ่อ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้าถอน ไปลอกนะครับ ไร่หนึ่งจะลอกแล้วนะครับก็จะเหลือประมาณนะครับ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับแต่ว่าถ้าเราเอามาไว้พันหอมนะครับสมมุติว่าราคาไม่ดีนะครับจากน้ำหนักสี่ตันกว่านะครับ สี่พัน กิโล สี่พัน กว่าร้อยกิโลนะครับมันก็ถ้าเราถอนช่วงอายุเก้าสิบถึง หนึ่งร้อยสิบวันนะครับน้ำหนักก็จะอยู่เหลือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับซึ่งมันก็หายไปพอสมควรนะครับเมื่อเราเอามาผึ่งขึ้นโรงเรือนแล้วนะครับ เมื่อมันพร้อมปลูกจริงๆนะครับ หอมอายุเก้าสิบวันผึ่ง เอ่อสามสิบวันนะครับน้ำหนักก็จะเหลือประมาณนะครับก็จะเหลือแค่ประมาณนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับบางทีก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมนะครับแน่นอนที่สุดเรา ก็จะสูญเสียน้ำหนักไปเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วทีนี้นะครับมันก็เป็นแค่อีกทางเลือกนะครับของอาชีพของเรานะครับ จากน้ำหนักนะครับในไร่หนึ่งนะครับ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับเมื่อถึงเวลาถอนพันธุ์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับและ เมื่อมาผึ่งขึ้นโรงแล้วนะครับก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพัน ประมาณนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานำ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนี้นะครับที่เหลือนะครับ ไปขายเป็นพันธุ์หอมพร้อมปลูกนะครับและเราทำเป็นพันธุ์หอมที่ดีมีคุณภาพให้กับลูกค้าตลอดเนี่ย ถ้าเราได้ขายนะครับกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ สรุปแล้ว หนึ่งไร่นะครับเราไม่ต้องเสียค่าลอกนะครับเราไม่ต้องเสียค่าล้างค่าขนค่ามัดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันต้องทำเวลานะครับค่ารถขนขึ้นไปอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องทำเวลานะครับ เราก็จะเหลือเงินนะครับที่ เอ่อเป็นพันหอมแห้งพร้อมปลูกนะครับไร่หนึ่ง ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ นี่คือราคาแค่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ พันหอมแห้งนะครับคุณภาพพร้อมปลูกนะครับเคยมีราคาสูงสุดถึง กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทถึงสองร้อยบาทเป็นบางพื้นที่เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะขึ้นอยู่กับราคาหอมสดนะครับในของ แต่ละรอบนะครับยิ่ง เอ่อพันยิ่งต้นหอมสดมีราคาที่สูงนะครับพันหอมก็ยิ่งจะสูงตามไปด้วยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับและคือคำตอบว่าทำไมอาชีพปลูกหอมแบ่งเขาถึงทำแล้วไม่เลิกทำกันนะครับ ยังไงโอกาสขาดทุนนะครับในการทำอาชีพปลูกหอมแบ่งก็มีน้อยนะครับ ในกรณีที่หนอนมันแรงแมงมันเยอะนะครับเราก็สามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ได้นะครับและขายได้ในราคาที่ดีพอสมควรนะครับนี่คือเบื้องลึกนะครับว่าทำไมนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังของการปลูกหอมแบ่งนะครับ เหตุผลที่ว่าผู้ที่ปลูกหอมแบ่งแล้วนะครับโอกาสส่วนน้อยนะครับที่เขาจะเลิกปลูกเพราะ ปลูกไปแล้วนะครับยังสามารถเก็บไว้ทำพันธุ์และเก็บไว้ง่ายกว่าพันธุ์อื่นๆแน่นอนนะครับนั่นก็คือพันธุ์หอมแบ่งพันธุ์โคราชนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฟังหูไว้หูบางพื้นที่อาจจะทำได้ไม่เท่ากันนะครับเรื่องของราคานะครับบางพื้นที่ ในช่วงที่มัน ต้นหอมสดนะครับมันขาดตลาดราคามันสูงขึ้นพันธุ์หอมก็จะสูงขึ้นกว่ากันนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติธรรมดานะครับ ฝากไปถึงทุกท่านที่ทำพันธุ์หอมแบ่งขายนะครับทำพันธุ์หอมแบ่งที่ดีมีคุณภาพได้อายุและ ทำพันธุ์หอม ที่ซื่อตรงกับลูกค้านะครับจะทำให้ลูกค้าของเรานะครับ โอกาสไปได้ตลอดนะครับ มีปัญหาเรื่องปลูกหอมนะครับปลูกผักชีขึ้นช่ายนะครับอยากมีเพื่อนคุยทาง Facebook นะครับอยากแชท คุยโต้ตอบกับผมหรืออยากได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ มันจะต้องมีอะไรที่ซับซ้อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปนะครับเผยแพร่เบื้องลึกเบื้องหลังของการทำการเกษตรนะครับทยอยออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมว่า มีบางอย่างมีหลายช่องหรือ มีอะไรต่างๆนะครับที่บางช่องเขาอาจจะเข้าไม่ถึงในจุดนี้นะครับแต่เราคือคนที่ทำ อาชีพนี้อยู่แล้วนะครับเอามาเผยเบื้องลึกต่างๆให้เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับการทำการเกษตรได้เรียนรู้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องดีๆนะครับมาค่อยๆทยอยเผยแพร่นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับหนุ่มสาวโรงงานหรือผู้ที่ใกล้จะเกษียณอายุราชการ ที่อยากจะมาทำอาชีพเกษตรกรแต่ยังไม่มีความรู้นะครับ ขอบคุณจริงๆทุกท่านที่รับชมนะครับอยากคุยกับผม Facebook คนปลูกหอมแบ่งนะครับ ทักแชท นะครับขอไปเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยทักแชทคุยกันเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับดีใจมากที่พวกคุณดูจนจบ เจอกันในคลิปต่อไปครับฝากกดติดตามด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยติดกดติดตามเลยนะครับเราจะ นำสาระดีๆมาเผยแพร่ให้กับพวกท่านได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ